สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนง่ายภาษาอังกฤษ คลิปนี้ค่ะ จะมาบอกวิธีส่งไลน์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ สนทนาพื้นฐานภาษาอังกฤษง่ายๆ ฝึกพูดได้ทุกวันนะคะ ส่งไลน์จากมือถือของเรานี่แหละ
สามารถโหลดได้จากสติ๊กเกอร์ไลน์นะคะ ชื่อว่า Favorite ค่ะ กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ค่ะ นี่คือตัวอย่างนะคะ สติ๊กเกอร์ มีทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษค่ะ ไปฝึกใช้กัน คำแรก What's up? What's up? ว่าไง What's up? ว่าไง ตาแมวมีขี้ตาด้วยนะ เป็นคำทักทายนะคะ ใช้กับเพื่อนหรือคนที่สนิทกันค่ะ What's up? คำต่อมาที่ใช้บ่อยๆ Really? Really? จริงดิ Really? Yummy Yummy คำนี้ก็ได้ยินบ่อยๆค่ะ แปลว่าอร่อย Yummy Yum I'm hungry. I'm hungry. หิวอ่ะ ฉันหิวอ่ะ I'm hungry. หิว หิวจังเลย I'm hungry. I'm sleepy. I'm sleepy. ฉันง่วงอ่ะ ง่วงอ่ะ I'm sleepy. ทำไงดีอ่ะ What should I do? What should I do? ทำไงดี What should I do? Should แปลว่าควรนะคะ I'm waiting for you. I'm waiting for you. ฉันรอเธออยู่นะ รออยู่นะ I'm waiting for you. Night night. Night night. ฝันดี Night night. ฝันดี Night night ความหมายเดียวกับ good night หลับฝันดีนะค่ะ อันเดียวกัน night night.
ไม่รู้ไม่รู้ ฉันไม่รู้อะไรทั้งนั้น Beats me. Beats me. ไม่รู้ ไม่รู้ Beats me ความหมายเดียวกับ I don't know หรือ no idea.
ไปไหนมา Where were you? Where were you? ไปไหนมา Where were you? ไปไหนมา สุขสันต์วันแห่งความรัก สุขสันต์วันวาเลนไทน์ Happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day. สุขสันต์วันแห่งความรัก วันวาเลนไทน์ Left me on read. Left me on read. อ่านไม่ตอบนะ อ่านไลน์แล้วก็ไม่ตอบ Left me on read. Left me on read. ถ้าเจอคนที่ชอบอ่านไลน์แล้วไม่ตอบ ส่งสติกเกอร์อันนี้ให้ไปเลยค่ะ Left me on read. Trust me. Trust me. เชื่อฉัน เชื่อฉันสิ Trust me. เอาไว้ใช้ได้นะคะ แกเชื่อฉันสิ Trust me. It's so comfy. It's so comfy. สบายตัวมากเลย มันใส่สบาย มันนั่งสบาย It's so comfy. อาจจะเป็นซื้อเสื้อผ้าใหม่มาใส่ ซื้อรองเท้าใหม่มาใส่ หรือซื้อเก้าอี้ ซื้อเฟอร์นิเจอร์ แล้วนั่งแล้วมันรู้สึกสบายนะคะ It's so comfy. ตามรูปคือน้องแมวสามตัวนอนทับๆกัน อุ๊ย สบายจังเลย It's so comfy. What a relief. What a relief. เฮ้อ โล่งอกไปที What a relief. น้องแมวปาดเหงื่อเลยค่ะ What a relief. Be nice. Be nice. ทำตัวดีๆ ทำตัวดีๆหน่อย Be nice. อันนี้เอาไว้พูดกับลูกนะคะ พูดกับเพื่อน หรือพูดกับแฟนนะ Be nice ทำตัวดีๆหน่อย อันนี้ในรูปคือแม่แมวกำลังดุลูกแมวนะคะ Be nice. Alright. Alright. ก็ได้ Alright ก็ได้ Alright ก็ได้ Alright. อย่าเวอร์ Don't exaggerate. Don't exaggerate. อย่าเวอร์ Don't exaggerate. อันนี้เอาไว้ใช้ได้นะ ไว้คุยกับเพื่อนเนาะ อย่าเวอร์ อย่าเวอร์ Don't exaggerate. เวลาใช้ก็อ่านด้วยนะคะ อ่านด้วยทรงด้วย เราจะได้จำคำศัพท์ได้ จำประโยคได้นะคะ Can you help me please? Can you help me please? ช่วยหน่อยได้ไหม ช่วยฉันหน่อยได้ไหม Can you help me please? เป็นประโยคที่เอาไปใช้ได้นะคะ บอกแล้วว่าส่งไปอ่านไปด้วยจะได้จำนะ I can help you. I can help you. ฉันช่วยเธอได้นะ I can help you. อันนี้เป็นประโยคที่ใช้ตอบกับเมื่อกี้นะคะ ที่เขาขอร้องให้เราช่วยเนาะ ถ้าจะเสนอตัวว่า เฮ้ย ฉันช่วยเธอได้นะ I can help you. Yes, I can help you. Have you eaten yet? Have you eaten yet? กินข้าวยัง กินข้าวหรือยังล่ะ Have you eaten yet? ประโยคนี้เป็นประโยคคำถามนะ ที่คนไทยใช้บ่อยเนาะ เพราะฉะนั้นเอาไปใช้กันได้เลยนะคะ ส่งสติ๊กเกอร์ไลน์ให้เพื่อนให้คนรู้จักให้ครอบครัวค่ะ Have you eaten yet? กินข้าวหรือยัง Take your time. Take your time. ตามสบายไม่ต้องรีบ Take your time. Take your time. ตามสบาย ตามสบาย ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ประโยคนี้นะคะ ใช้พูดกับเพื่อนหรือใครมาเยี่ยมบ้านเรานะคะ แล้วบอกว่า take your time ตามสบายนะ หรือเวลารอใครสักคนหนึ่งแล้วก็แบบเหมือนเขาจะลนๆ แล้วก็บอกเขาว่า take your time ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ วันนี้เป็นยังไงบ้าง How was your day? How was your day? วันนี้เป็นยังไงบ้าง ประโยคนี้นะคะ ใช้ถามถามลูกก็ได้ค่ะว่า เออ วันนี้ไปโรงเรียนมาเป็นยังไงบ้าง How was your day? หรือเอาไว้ถามคนในครอบครัวนะคะ ถามเพื่อนก็ได้ How was your day? ก็คือหลังเลิกงานแล้วเข้าบ้านมาเนาะ ถามว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง How was your day? น้องแมวในรูปสติกเกอร์นะคะ น่าสงสารมาก แก้มป่องนี่ไม่ใช่อ้วนนะคะ ไม่รู้ว่าโดนแมงอะไรไม่รู้ต่อยนะ แก้มบวมข้างหนึ่งนะ น่ารักมาก ตามไปโหลดได้ที่สติกเกอร์ไลน์นะคะ ราคา หนึ่งร้อย เยน หกสิบเก้า บาท มีทั้งหมด สามสิบสอง สติกเกอร์นะคะ เข้าไปที่สติกเกอร์ไลน์แล้วก็ในช่องค้นหาพิมพ์ ห้าสิบเก้า abcs นะคะ ก็จะขึ้นมาว่ามีสติกเกอร์อยู่สองชุดนะ ชุดของเดือนมกราคม แล้วก็ชุดนี้คือชุดของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ไปโหลดใช้กัน เอาไว้ฝึกภาษาอังกฤษในมือถือตัวเองนะคะ อย่างที่ครูเคยบอกตั้งแต่ต้นปีนะคะ ปีนี้ครูทำโปรเจกต์ว่าจะทำสติ๊กเกอร์ไลน์ออกมาทุกเดือนนะคะ ก็รวมกันทั้งหมดก็ประมาณ สามร้อย กว่าสติ๊กเกอร์เนาะ เป็นสติ๊กเกอร์ประจำเดือน เป็นประโยคต่างๆ ให้เราเอาไปฝึกใช้กันส่งไปอ่านไปจะได้จำนะคะ
โอเคนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ชอบสติกเกอร์ไลน์นี้นะคะ ตามไปโหลดได้เลยนะคะ ที่สติกเกอร์ไลน์นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะคะ กดตามลิงก์ไปซื้อสติกเกอร์ไลน์เอามาฝึกพูดฝึกใช้กันนะคะ ภาษาอังกฤษถ้าเห็นทุกวันใช้ทุกวันจะจำได้เองค่ะ ใครยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสอนภาษาอังกฤษเข้าใจง่ายนะคะ เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะ ช่องเรียนง่ายภาษาอังกฤษค่ะ หรือตามไปไลค์ตามไป follow ที่เพจให้ด้วยค่ะ เรียนง่ายภาษาอังกฤษชื่อเหมือนกันเลย แอดไลน์มาคุยกันได้ที่ แอท ห้าสิบเก้า เอ บี ซี นะคะ ใครอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมเขียนได้ในคอมเมนต์เลยค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye.